ช่วงนี้ผู้มีพลังวิเศษกำลังออกอาละวาดนะ พลังงานแรงดึงดูดจักรยานต่างๆ ก่อนอื่นต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพ สวัสดีหมาข้างบ้าน ไก่สองตัว จิ้งจกที่ชอบขี้ใส่คีย์บอร์ด และสวัสดีเด็กกระโปกที่ขี่จักรยานโหวกเวกโวยวาย เคยได้ยินคำนี้ไหมครับคุณผู้ชม เพชรจะดึงดูดเพชร <laughs> พลังจักรยาน แรงดึงเด้าดึงดูดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพชรพ่องดึงดูดเพชร ผู้มีพลังวิเศษทั้งหลายที่มาพร้อมกับพลังการทำลายล้างหรือ damage โคตรแรงนะ แต่ไม่ได้ซีเรียสครับ ก็แล้วแต่ทัศนะมุมมองความคิดนะ ตัวผมเองนะครับ กฎแรงดึงดูดส่วนตัวในความเข้าใจและเรียนรู้มา ผมก็ศิษย์มีอาจารย์หนึ่งบ้างนะ ผมอยากจะแชร์ความรู้ในส่วนนี้นะ เพื่อหลายๆคนไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับ กรณีที่ตกเป็นข่าวนะ ผมให้คำจำกัดความสั้นๆเลย เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างนะ กฎแรงดึงดูด ความคิดความเชื่อส่วนตัวตรรกะของผมอะนะ มันคือ demand ถ้าอ่านออกเสียงถูกต้องคือ demand ความต้องการ มันจึงจะเกิดแรงดึงดูด ขั้วแม่เหล็กขั้วลบต้องการขั้วบวก มันจึงดึงดูดเข้าหากัน ส่วนเพชร ผู้มีพลังวิเศษหลายคนบอกว่า เพชรจะดึงดูดเพชร <laughs> อยากจะหัวเราะเป็นภาษาตุ๊กแกจริงๆเลย อยากจะสร้างแรงดึงดูด คุณต้องค้นหา demand ความต้องการของฝั่งตรงข้าม เมื่อเจอแล้วว่าเขาต้องการอะไร จึงสร้างสิ่งสิ่งนั้นขึ้นมาเพื่อดึงดูดเขา อย่าไปคิดแทนเขาว่าเขาจะชอบ จนกว่าคุณจะมีโอกาสที่จะค้นหาว่าเขาต้องการอะไรอย่างแท้จริง บางคนเงินทองอาจจะไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตเขาก็เป็นได้ อย่ามาพูดเหมารวมว่าเงินคือพระเจ้า ผมละคนหนึ่ง เป้าหมายในชีวิตของผมคือ การมีความสุขอิสรภาพ ผมอยากจะปราศจากสิ่งที่มันเกาะกินจิตใจ การมีเงินทองมากมายก็ไม่ใช่จะว่าจะมีความสุข มีเงินมีทองเท่าที่จะดำรงชีพอยู่ได้ไปจนวันตาย ส่งทอดไปถึงลูกหลานได้นั่นแหละ คือสิ่งที่ต้องการเบื้องต้น ไม่ใช่อยากจะรวยล้นฟ้า จนกลายเป็นทาสของความต้องการ ดังนั้นนะครับ ก่อนจะมีแรงดึงดูดนั้นต้องค้นหา demand ฝากไว้ให้คิดนะครับ ช่วงท้าย เงินทอง ความสำเร็จต่างๆ สิ่งเหล่านี้ในส่วนตัวผมคิดว่าเขาชอบคนขยัน ชอบคนที่ทุ่มเท น้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ วันนี้เราหกล้มพ่ายแพ้ แล้วลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้งเรื่อยๆ วันข้างหน้า หรือพรุ่งนี้ย่อมจะทำให้คุณดึงดูดเงินทอง ความร่ำรวยเข้ามาหาคุณ ในส่วนกระเป๋า เสื้อผ้า น้ำหอมหรือสิ่งต่างๆ ที่ใช้แล้วจะดึงดูดความร่ำรวยก็ลองไปคิดกันเอาเองแล้วกัน เริ่มคิดและเริ่มลงมือทำทันที ไม่ต้องกลัวเสียงนกเสียงกา ไม่ต้องแคร์ใดๆทั้งสิ้นครับ ลุยได้เลย ขอแค่มันไม่ผิดกฎอะไร มันไม่ทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อน ผมเอาใจช่วยทุกท่านครับ กับความฝันที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ ขอให้ประสบความสำเร็จครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ